อีกร้อยเมตรสุดท้ายว่ายังไงขอสามแต้มไม่ให้ถ้าขอสามคะแนนจะให้ทันทีนะครับแต่หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายจะไปฉาบไปดักกันในเรื่องในระยะเวลาในในระยะทางนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะอยู่หรือจะไป
ศรีสะเกษ มาชาดากับหงฟ้า มหาราช
สองลำครับ
ชื่อน่ากลัวครับหงฟ้ามหาราช
โอ้ยสองลำเจอไปแล้ว
ตัววางตัวเต็งจากบ้านดงแดงอำเภอราศีสไลของเรานี่เอง
ครับ
มาดูซิว่าธิดาหอมไกลเที่ยวนี้จะน็อกหงฟ้าลงหรือไม่ ในเมื่อหงฟ้ามหาราชนั้นถือว่า
เหมือนลำตีของ
เป็นเรือที่ อดีตแชมป์จากสนามแห่งนี้ครับ
เราบอกต้องบอกว่าเป็นดาวลูกครับขออนุญาตครับเรือออก
มา ออกไปแล้วครับผู้ปิดท้ายเรือยาวปิดกองเรือเก่งในวันแรกครับร่องน้ำแดงครับมาดูธิดาหอมไกลครับโอ้โหไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหมวกแดงนี่อายุน่าจะไม่เกินเจ็ดขวบแล้วครับบอกว่าขอนั่งหัวเรือประคับประคองพี่พี่ทีมงานธิดาหอมไกลจากบ้านเสียตำบลทามอำเภอกันทรารมเดินทางมาช่วยพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลเจอกับเรือเจ้าพาวแล้วบอกว่าโอ้โหปีนี้หงฟ้ามหาราชมาน่ากลัวดุดันเหลือเกินเก็บแรงเก็บเรี่ยวเอาไว้ว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้แหละครับในนามของหงฟ้ามหาราชก็บอกว่าวันนี้มาในฐานะของสนามเหย้าเจ้าบ้านไม่ยอมไม่ยอมเป็นรองไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนในเมื่อผู้ใหญ่อำนวยสังบดงนำทีมมาแล้วบอกว่าเฮ้ยมาจากไหนก็ไม่กลัวเที่ยวนี้พี่ขอสามแต้ม
เอาละครับขอสามแต้มไม่ธรรมดาองค์ฟ้ามหาราชบอกว่าวันนี้ครับเครื่องดีหนึบกว่าเหนียวกว่าครับธิดาหอมไกลก็รู้ตัวว่าเป็นรองครับก็ค่อยๆดึงสโตกประคับประคอง เอาละครับ ประคับประคองมาครับไม่ธรรมดาหงฟ้ามหาราชก็ดึงสโตกครับ ไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่ครับเที่ยวนี้ ธิดาหอมไกลก็แบเบอร์ครับประคับประคองกันทั้งสองลำ
โอ้ยได้แล้วยัง
หายสบายอกสบายใจครับหงฟ้ามหาราชฉีกหนี ฉีกหนีแล้วจ้า
ฉีกหนีแล้วจ้าอีกร้อยเมตรสุดท้ายว่ายังไงขอสามแต้มไม่ให้ถ้าขอสามคะแนนจะให้ทันทีนะครับแต่หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายจะไปฉาบไปดักกันในเรื่องในระยะเวลาในในระยะทางนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะอยู่หรือจะไปจะไปหรือจะอยู่ใครช้าใครช้าจะเป็นฝ่ายชนะหรือใครเร็วจะเป็นฝ่ายชนะจับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดีแม่ เรียกว่าเรียกว่าดูชั้นดูเชิงกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทนะครับจะไปดูกันถึงไหนถึงไหนถึงเส้นชัยหรือเปล่าถึงเส้นชัยหรือเปล่าเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะเป็นยังไง เป็นยังไง
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายหกร้อยเมตรไปท้ายเอาละเว้ยหง มหาราชลอยหน้าลอยตามองซ้ายมองขวาแล้วก็เข้าธิดาหอมไกลเข้า
เส้นชัยเป็นเรือคู่ที่พายสวยที่สุดในวันนี้นะครับ โอ้โหนะครับเข้าเส้นชัยเกือบพร้อมกัน
รับเรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับ ร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะหงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ ครับพี่น้อง ขยับขยายสายตามาที่จุดปล่อยครับมาดูเรือยาวใหญ่ห้าฝีพาย
ไอ้ไปนอนใส่นี่
เราจะไปนี่ละ
ไปใส่ก่อน
อย่างของห้องพัก
เรือยาวบ้านเก่าช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำได้ไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน บึดจับบึดเข้าบึดพร้อมกัน ช่วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล
หอด